เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Black Glove Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Forza Horizon 4 ใน Summer Season แล้วนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณ3ทุ่มครึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า week นี้เขามีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ แน่นอนครับ Photo Challenge ครับผมได้ Super Wheel Spin นะครับ Take a photo of your car ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ Viaduct หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะไปถ่ายตรงไหนนะสำหรับ Weekly Challenge นะครับ ก็ต้องใช้รถ Mitsubishi ปี 1995 นะครับ Eclipse GSX นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถของ Brian O'Connor ใน Fast ภาค 1 นะครับ คันสีเขียวนะฮะ โอเคครับ chapter ที่ 2 เขาบอกว่าให้เรา cross the line first six street scene event โอเคครับผม ผมพอจะเข้าใจแล้วนะ คำพูดที่เขาบอกว่า it doesn't matter if you win by inch or mile just make sure you cross the line first อันเนี้ยนะครับ เอามาจากวลีที่ดอมพูดกับไบอันใน Fast ภาคแรกนะครับ ไม่ว่าคุณจะชนะ 1 นิ้วหรือ 1 ไมล์ก็ค่าเท่ากัน นึกออกไหมครับ อันนี้คือให้เราชนะ 6 Street Scene Event นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำสนามไหนแล้วมันง่ายแล้วมันทำซ้ำได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ใน Chapter 3 เขาบอกว่า take your Eclipse GSX down to the strip at 5 drag strip event นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับอีเวนต์ของ Fast and the Furious ที่ผมบอกนะครับ ให้เราเอาเจ้าคันนี้นะครับ ไปแข่งชนะ 5 อีเวนต์ของ Drag นะครับผม Chapter ที่ 4 ให้เราทำ skill show off นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่า show off เนี่ยมันทำยังไงนะครับผม อันถัดไปครับ Daily Challenge ครับ Needle Skill นะครับ อันนี้ให้เราแซงรถนะครับ แบบแซงผ่ากลางนึกออกไหมครับ แบบรถซ้ายขวานะครับ เหมือนกับใน Fast and the Furious ที่แทรกกลางรถ 10 ล้อนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ DK ก็ Drift King ครับผม ให้เราชนะ 4 ดาวใน Drift Zone นะครับ Drafting Skill ครับ ให้เราต่อตูดนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็จะขึ้นในการแข่งขันนะครับ ต่อไปครับ Awesome Change Skill ตัวนี้ก็จะให้เราทำ skill แบบหลาย ๆ อันต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wicked Speed หรืออะไรก็ตามนะครับ หลาย ๆ skill ติดต่อกันแล้ว skill นี้ก็จะขึ้นมานะครับ Three Ultimate Clean Racing Skill ไปสนาม drag ที่ผมทำไว้เลยครับผม Landscaping ก็เหมือนเดิมครับ ชนสิ่งกีดขวางด้านข้างถนนนะฮะ อันที่ 6 ครับผมให้เราได้ 6 ดาวนะครับ ในจุดของ PR Stunt นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะฮะ อีเวนต์ออนไลน์ครับผมแจก Modern Racing Helmet ไว้นะครับผมหมวกกันน็อกสีขาวนะครับผม แจก Plymouth Fury นะครับผม Super Wheel Spin Super Wheel Spin และก็ Super Wheel Spin นะครับ Season Event ครับ แจก Lotus 2 Eleven นะครับผม Season Event อีกอันหนึ่งแจก Bentley Turbo R นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็นี่ครับ ที่หลายๆคนเรียกร้องถามหามานานครับ Lexus LFA นะครับ มาแล้วนะครับ มาแจกอีกรอบเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยที่ Photo Challenge กันก่อนนะครับสำหรับ week นี้ ครับผมอย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ในรูปของ Photo Challenge เนี่ยมันเป็นสะพานที่ชื่อนี้นะครับ Viaduct นี่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะครับ สะพานมันจะเป็นสะพานที่มีทางรถไฟผ่านนะครับ ของอีเวนท์ที่มันเป็น stunt ให้เราขับแข่งกับรถไฟครับ สะพานอยู่บริเวณนี้นะ มุมด้านบนซ้ายของ map นะครับ เอาครับ มันอยู่นู่นนะ ผมก็จะถ่ายจากมุมนี้ไปเลยนะ แค่ถ่ายให้ติดก็พอใช่ไหมงั้นก็มุมนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ Photo Challenge ของเราผ่านแล้วนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เหมือนทุกๆครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เหมาะสมในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้เราด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ